พลตอนนี้จะมาเดิน มาเดินตลาดนะคะ โอ้ เครื่องสำอางไม่มาเลยว่ะอายาย สวัสดีค่ะ คะ
กินปลาแดกแล้วบอกบัดนี้
ซาตำบักหุ่งแล้ว
เนี่ยตำแล้วบอก
อืม แต่ค่อยเชียอยู่ถุงไม่หยังสุกแล้วบ่เนาะ
เจลยัง
ดูหืมอะมาตลาด สัมภาษณ์
แม่คุณยายเอาอะไรคะ
ยังไม่เอาอะไรเดินก่อนค่ะ จ้าเดี๋ยวฉันไปนะ
เมื่อไรจะไอ้นั่น
หืม
แรงเงาะแรงเงาะ ยันว่าไงเมื่อไหรเขาจะมา
จักบ่ฮู้คอยบริคุยกับเชฟยันแม่ค้าคนสวย
ขอบคุณค่ะคุณยาย
เอ้ยเครื่องสำอางไม่มาเนาะ
คนบ่มามื้อนี้น่ะ มาถ่ายแต่เช้าเนาะ
อืมลูกเล็กก็ยังน้อยแท้วะโอ้ก็ยังน่ารักจังเลยอ่ะ มาเที่ยวตลาดค่ะ
ไม่ได้ มันไม่ได้ เดี๋ยวบ้านกะ
เอาร้อยเก้าเก้าบาท
เอ้าป้าจำลอง
ค่ะ เอ้ยยายบ่เก็บผักหวานบ่
มาแต่ว่า
บ่
สุดแค่ที่นี้
อืม
อันนี้ร้อยห้าสิบ
หึเจ็บท้องเนาะ
เฮ้ย จำลอง
หืม
ค่อยจับแล้วได้อันแพรผ้าเจ้าน่ะ
อะ
ได้
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
เออ
อืม
ฮัลโหล
เออนั่นละ
เฮ้ยนี่กางเกงเชือกครับ
เออ ค่อยบอกค่อยๆจับป้าจำลองไม่มาค่อยเลยจับเฮ้อเห็นป้าจำลอง อันนี้ก็ค่อยละเอามาเออค่ะคือป้าจำลองไปตัวละห้าสิบบาท
อ่ะพอดีเจ้าบ่เอาไหม
เออแล้วจะดอกห้าเอวมันเอาหน่อยไม่ได้ไม่พอดี
ไม่จะเอาค่อยชื่อให้นี่
เอวมันใหญ่มันมีลมโอ้
คักแทโน
อือเออคักแล้วนะเอวมันมีลมค่อย โอ้เอวมันมีลมค่อย
คักแท้โอ้มาซื้อเครื่องสำอางนะบ่มีว่ะ
เออ เขามีได้มาบ่
หึเบิดแล้วว่ะเชื่อสวยเนาะไง
มานเธอได้ประลองเอ้ยผู้อื่นน่ะจับไม่ได้ค่อยจับเขาค่อยเลยค่อยก็ได้ก็จับให้เจ้าอีกก็ได้อีก
นี่ นะ
โอ
เอา
้
ไปน้ำคนบุญห้วย
เออ โอ้ได้การได้การ
อ้าวอันนี้คือช่วยเถอะวะ
จับสองเธอจุบสองเธอ เออประลองคือเจ้าเถอะประลอง
ช่วยเนาะอันนี้
อืม
อืมงามว่ะแค่นี้
อืม
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้าถูกใจก็จะซื้อ
เอ้ยเผลอ ไลฟ์บ่หรือจังได
ไล่อยู่เอาคลิปเนี่ย
บ่คลิปบ่หรือไลฟ์
คลิป
อืม
นี่ ข้อฮัดพูดว่ะ
ว่านี้พาไปแจ้งก็
บ่ไปเลย นี่เจ้านี่ต้องรุ่นนี่ยาย
เออใจการฮะ
อืม
นี่คือคอยน่ะนี่
อุ้ย
เพิ่นเว้าเพิ่นโอ้ยอ่าคักไปประลองเลย
อืมเอาเนี่ยมันหลุดเลย
ครับ
นี่เชื่อวัยรุ่นเว้ย
นี่ค่ะ
มาเจอกับย่าหนิงค่ะ ย่าหนิงเพื่อนเลือกเชื่อ โอ้ยเชื่อก็เอาคือเพื่อนเถอะนะโอ้ยอีนายอันนี้เนาะ
เออ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ห้านาทีแล้วค่ะ ขอขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ให้ยายนะจ๊ะ
อืม
บ๊ายบาย ไปแล้ว ปูนปูน